เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มาเริ่มเกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าการสร้างเครื่องปริ้นในเกม minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกก็เดี๋ยวสร้างเป็นแบบว่ากำแพงก่อนแล้วกันเนาะกำแพงอ่ะคอนกรีตสีขาวครับผมเอาประมาณนี้แล้วกันมาสับไปเลยครับมี World Edit เนี่ยมันก็สบายขึ้นเยอะเลยนะครับผมมาอย่างแรกเนี่ยเราจะทุบตรงกลางก่อนนะครับปึ๊บทุบออกไปแบบนี้ครับผมแล้วก็ทุบไปสองบล็อกนี้ด้วยครับหนึ่ง สองนั่นเองถามว่าทุบทำไมใช่ไหมเราจะ snow เนี่ยมาวางนะครับเป็นอ่าสี่บล็อกนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่อันนี้ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเองทีนี้เนี่ยก็ขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็วางเป็นอ่า dispenser ไว้สองข้างนะครับผมหนึ่ง สองแบบนี้ครับแล้วเราเนี่ยก็จะใส่ armor stand เข้าไปนะครับผมอ่าสองหุ่นเลยนะฮะอย่างละหนึ่งครับผมวาง redstone ออกไปแบบนี้อ่ามันจะออกมาใช่ไหมแล้วก็ค่อยทุบทิ้งนะครับผมทุบทิ้งแบบนี้ไปเลยแล้วก็ตัวที่ออกมาเนี่ยเราจะใส่เป็นอ่าหมวกเหล็กไว้นะครับหมวกเหล็กสองอันเลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็น piston ดันนั่นเองครับเอาให้มันตกลงมาแบบนี้เลยนะครับผมปุ๊บนี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับอ่ะด้านบนนี่คือไม่ได้ใช้งานแล้วนะแล้วก็จะวางไว้คอนกรีตเนี่ยคืนมาแบบนี้นะครับผมแต่ว่าสำหรับตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะวางเป็นแบบว่า wall อะไรก็ได้นะครับผมนี่วางกันเอาไว้ครับเอาไม้ spruce มานะครับผมวางไว้อ่ะเป็นแบบเป็นโต๊ะอ่ะสามอันแบบนี้นะครับฟืบอย่างละฝั่งนะครับผมแล้วก็มาด้านหลังครับวางเป็น piston เนี่ยไว้ตรงนี้นะครับผมให้แบบหันหน้าเข้ามานะแล้วก็ใส่เป็นบล็อกที่แบบเป็นกำแพงของเรานะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะใช้บล็อกอื่นก็ได้นะแล้วก็ดันเข้าไปเลยครับผมจากวันนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับก็คืออุดรูเดิมนั่นแหละแล้วก็ดันเป็น spruce ลงมาครับผม piston ไปรอบแรกนะครับแล้วก็รอบที่สองเรียบร้อยครับผมคือถ้าทำถูกต้องเนี่ยมันจะต้องไม่เห็นแบบว่าตัว armor stand นะครับแบบคือมันจะแบบเห็นเป็นแค่เครื่องอ่ะสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะเอา item frame มานะครับผมแล้วก็ paper นั่นเองหรือว่ากระดาษนะครับอ่า paper ของเราเนี่ยจุดแรกที่เราจะวางเนี่ยจะเป็นจุดนี้นะครับแล้วก็ใส่อ่า paper เข้าไปครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยใส่เข้าไปด้วยครับผมเป็น paper อ่ะสองจุดนะครับแต่ว่าเราจะปรับกลับด้านนิดนึงนะฮะโอเคให้มันเป็นเหมือนแบบด้านตรงอะไรเงี้ยฟื้ประมาณนี้ครับผมเฮ้ยได้ได้อ่าประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะโอเคแล้วก็ตอนอย่างต่อไปครับผมคืนนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเครื่องปริ้นมาปลอมใช่ไหมแล้วก็จะแอบใส่ของจริงไว้ตรงนี้ครับผมเป็นแบบเครื่องในการกดเพื่อเอากระดาษอะไรเงี้ยอ่ะวาง dispenser ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ยัด paper ไปเลยฟืบนี่เอาให้เต็มนะฮะแล้วก็อุดไปเหมือนเดิมครับผมถามว่าใช้งานยังไงใช่ไหมครับเราแค่แบบเอาปุ่มหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ยมาวางไว้นะครับอ่ะสมมติเป็นปุ่มนี้แล้วกันเนาะใส่เข้าไปฮะบอกว่าเดินมาครับผมฟืบเดินมาจากบ้านเฮ้ยนะมีเครื่องปริ้นอย่างนั้นเหรอแล้วก็มีปุ่มนะครับกดไปนี่มันก็จะเด้งกระดาษออกมาแบบนี้แล้วนะครับผมอ่ะก็แบบว่าเป็นเครื่องปริ้นที่ใช้ได้จริงนะใครสนใจเนี่ยก็ไปสร้างตกแต่งบ้านได้นะครับผมแต่ว่าจริงๆก็คือแบบไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเออทำไว้สวยเฉยนะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่า map ที่แบบเต็มไปด้วยอ่ะวงกลมสีรุ้งเลยนะครับซึ่งมันค่อนข้างสวยเลยนะมาเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเอาล่ะเจ้านี้เนี่ยเข้ามาใน map ไปที่เรียบร้อยนะครับก็เนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นวงกลมขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งจะเป็นสีรุ้งนะครับผมเป็นแบบเป็นเส้นๆมารวมกันเป็นวงกลมแบบนี้นะครับซึ่งค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับแบบนี้เนี่ยเขาจะให้มาสองอันนะครับผมซึ่งมีแบบหลายรูปแบบด้วยนะครับดูดิโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสามสีแบบพันกันนะครับไปครับผมนี่ดูไกลเหมือนเป็นก้วนโคมเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเข้าไปอีกครับผมมีหลายอย่างมากเลยนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบพวกอะตอมอะไรเงี้ยเออเข้าไปอีกครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเส้นที่เล็กกว่าเดิมนะครับเหมือนหนังยางหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นสามสีเหมือนกันนะครับซึ่งค่อนข้างสวยเลยนะจริงๆถ้ามี World Edit เนี่ยเราสามารถเอาแบบก๊อปเอาไปใส่ในโลกปกติได้นะผมว่าเดี๋ยวไว้เราลองทำดูดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวไปอีกแบบแป๊บนึงเนี่ยสำหรับแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอ่ะวงกลมแบบเรียงกันแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเอาไหนไปใช้นะครับเห็นปะเรียงกันแบบมีอยู่เท่าไหร่วะเจ็ดอย่างปะค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าที่ผมชอบเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นแบบอัน ตรงเนี้ยเอออันที่สองอันนี้นะครับผมซึ่งขอลองก่อนเราจะ copy มันได้หรือเปล่าวะอย่างแรกเราก็จะมาจุดตรงนี้ละกันนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าแบบมันจะก๊อปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอลองก่อนโอเคเอาจุดหนึ่งไปตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็มาแบบมุมข้างล่างนะครับผมประมาณตรงนี้ละกันอ่ะเสก stone มาครับคลิกขวาไปครับผมจุดที่สองของเราแล้วก็น่าจะต้อง copy นะ copy ไปเอาล่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะ save เป็นอ่ะ schematic นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองก่อนปุ๊บ save เป็น ที หนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปลองวางในโลกปกติของเราดูดีกว่าว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะถ้าได้นี่แบบโหโคตรเท่อะไม่ต้องห่วงนะครับมันอาจจะ fail ก็ได้เพราะแบบผมเพิ่งลองทำครั้งแรกเหมือนกันมาทับ paste นะครับไหนดูซิมาหรือเปล่า แปดหมื่น บล็อกนะครับโหได้ได้แหลกเลยเหรอเฮ้ยเจ้าวันนี้เหมือนจะมานะครับปึ๊บบินออกมาก่อนได้อยู่นะแต่แบบ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเหมือนมันโดนตัดแบบนี้วะเนี่ยอ่าผมอาจจะก๊อปมาผิดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเอามาได้นะในโลกปกติเนี่ยค่อนข้างเท่เลยครับเป็นแบบวงกลมสีรุ้งขนาดใหญ่นะครับผมโอ้โหมองดูแบบนี้รู้สึกแบบโอ้โหมันอลังการมากๆเลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเอาไปตกแต่งโลกของตัวเองได้เหมือนกันนะผมบอกเลยสวยจริงครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าการสร้างโลกที่แบบเป็นแบบนิวเคลียร์อะไรแบบเนี้ยเออ ที เอ็น ที กับ redstone นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลองสร้างกันดูดีกว่ามาอย่างแรกก็จะเป็นโลกเรียบแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีแค่สองบล็อกนะครับอันนี้เป็น redstone block นะครับแล้วก็เป็น ที เอ็น ที นะครับผมไหนดูซิได้หรือเปล่าอันนี้ไง ที เอ็น ที อยู่ด้านบนนะครับ block of redstone อยู่ตรงนี้มันจะเละหรือเปล่าวะเนี่ยคอมผมเนี่ยเกิดมามันก็น่าจะระเบิดเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองสร้างดูนะครับผมปึ๊บร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเกิดเข้ามาครับเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ระเบิดอย่างนั้นเหรอเป็นไปได้เหรอฮะอย่างแรกขอเปลี่ยน shader ก่อนเลยเดี๋ยวคอมระเบิดนะครับผมเอาล่ะโอเคปกตินะครับแต่มันไม่ระเบิดจริงนะเนี่ยเป็นไปได้เหรอวะคือข้างล่างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองบินดูก่อนนะฟืบลงมานะครับเนี่ยผู้ชมมันเป็นบล็อก redstone จริงๆนะแต่แบบยังไม่ระเบิดว่ะแสดงว่ามันต้องมีแบบการจุดชนวนสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วถ้าผมทุบล่ะมันจะเป็นยังไงครับผมเอาล่ะแต่วันนี้ทุบไปบล็อกหนึ่งนะครับโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ้โหผู้ชมมันจุดแบบทั้งหมู่บ้านเลยวะเนี่ยโอ้โหเกินไปหรือเปล่านะฮะผมว่าเละแน่เลยว่ะโอ้ดิดิมันเป็นแถวเลยอะโอ้โหเริ่มแล้วฮะมันเริ่มแล้วฮะความแหลกเหมือนมันจะเริ่มจุดแบบทั้งโลกเลยนะครับผมตอนระเบิดมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเฮ้ยค้างไปแล้วว่ะอย่าบอกนะว่าดูดิผู้ชมสังเกตจาก slime นะครับมันไม่ขยับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปแบบนี้เลยเหรอหายไปเป็นแถบครับผมอะไรวะเนี่ยคือแบบไม่เห็นตอนมันระเบิดอะแต่คือเห็นตอนมันหายไปเลยอะลงมาดูตรงนี้นะครับเฮ้ยเหมือนแบบมันจุดชนวนไปเรื่อยๆเลยเนี่ยค่อนข้างเท่เลยครับหมู่บ้านตอนนี้เนี่ยยังพังทลายไปแค่ตรงนี้นะครับผมหรือแบบจริงๆมันพังไปแล้ววะแค่มันยังไม่โหลดนะครับอ่ะมาดูมุมนี้แล้วกันโอ้โหนี่ไงกำลังจุดเลยครับฟรึบฟรึบแล้วก็ระเบิดไปครับผมนี่เห็นป่ะเป็นแถวเลยอะ <laughs> เป็นอะไรที่แบบโคตรเพลินนะครับอ่ะดูต่อไปแล้วกันเฮ้ยลุงโอ้โหนี่มันศพที่แบบนอนเกลื่อนกลาดเลยฮะดูดิตายกลางอากาศเลยอะโคตรเท่นะครับตรงนี้คือบล็อกมันยังอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยหรือมันระเบิดไปแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเพิ่มเหรอคือมันไม่ใช่นิวเคลียร์หรอกแต่แบบเป็นอาวุธชั้นดีเลยอะในการพังคอมนะครับโอ้โหแต่วันนี้เริ่มระเบิดแล้วครับผมซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากไปทดลองดูนะครับว่ามันจะแหลกแค่ไหนเนี่ยไปลองดูได้เลยครับผมผมพอแค่นี้แล้วกันและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าห้าวิธีนะครับผมในการสร้าง Nether Portal นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างอ่ะห้าวิธีตามนั้นดูนะครับผมมาอย่างแรกเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นแบบว่าการวางปกติเลยนะครับก็คือเราเนี่ยมี obsidian ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็วางแค่นี้เลยครับผมวางขึ้นมาชิวๆนะครับผมแล้วก็จุดไปเลยนี่อันนี้วิธีแรกนะครับ basic จัดครับผมและอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการใช้ใบไม้นะครับผมมานี่แล้วก็จะวางตามรูปร่างไปก่อนใช่ไหมปึ๊บประมาณนี้นะครับแล้วก็ยัดน้ำเข้าไปครับผมใส่เข้าไปให้หมดทุกบล็อกเลยเอาล่ะนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแบบบล็อกเปียกๆอ่ะเออ แล้วเราก็จะเอาลาวาเนี่ยมาวางนะครับฟืบเนี่ยเห็นปะมันจะกลายเป็น obsidian ไปเลยนะครับแล้วก็คือวางตามได้เลยเนี่ยและมันก็กลายเป็นประตู obsidian แล้วนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ประตู Nether นะครับนี่จุดไปจังหวะนี้ฟืบเรียบร้อยนะครับผมวิธีที่สองของเราค่อนข้างง่ายเลยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวทำตรงไหนดีนะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วจะขุดไปสี่บล็อกนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยขุดลงไปด้วยนะครับผมส่วนมุมขวานี้เนี่ยเราจะวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับขึ้นมาอ่าหนึ่ง สอง สามนะครับผมแล้วก็บล็อกที่สี่แบบนี้ครับอ่าโอเคแล้วก็อย่างต่อไปผมเราจะวางน้ำตรงนี้นะครับวางเข้าไปแล้วก็วางขึ้นมาครับผมเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่คือจังหวะที่เราวางน้ำเนี่ยตรงบล็อกนี้เนี่ยเราจะวางขึ้นมาสองบล็อกนะครับวางแบบนี้ผมปึ๊บขึ้นมาอ่านี่น้ำมันจะไหลมาแบบนี้แล้วนะครับซึ่งถามว่าทำยังไงต่อนะครับผมเราแค่เอาถังลาวาเนี่ยมาวางตามเลยครับฟืบแบบนี้นะครับผมนี่ก็คือวางตามรูปร่างมาเลยอะแล้วก็แบบนี้ผมเรียบร้อยเสร็จแล้วฮะที่เหลือคือแบบมาอุดน้ำตรงเนี้ยเออคือได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาลองจุดกันเลยดีกว่านะครับนี่น้ำให้มันแบบลงมาก่อนนะน้ำหมดไปปุ๊บก็จุดไปดีครับผมเอ้ยเดี๋ยวเผื่อ warp เลยเหรอไม่ได้จะ warp มาซะหน่อยนะโอเคกลับไปก่อนครับผมเอาล่ะนี่อีกวิธีหนึ่งนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างง่ายเลยนะเอาจริงเนี่ยและวิธีอย่างที่สี่นะครับอ่าเดี๋ยวลงมาใต้น้ำแล้วกันแค่เราลงมาในน้ำใช่ไหมครับแล้วก็เราจะวางไปแล้วผมฟืบนี่แบบนี้ครับตามรูปร่างเลยนะครับผมเอาล่ะเรียบร้อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าแบบนี้เนี่ยมันจะจุดไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องใช้วิธีนิดนึงนะครับก็คือแบบถ้าเล่นใน survival เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าประตูก็ได้นะวางประตูไปแบบนี้ก่อนนะครับผมอ่ะคือข้างในนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำแล้วใช่ไหมเราก็จะต้องอุดเพิ่มนิดนึงนะครับอ่าอุดไว้ประมาณนี้แล้วกันฟึบอ่านี่ไงได้แล้วเอาล่ะข้างในโล่งแล้วนะครับนี่ก็จุดไปได้เลยนะครับแต่ว่าเราก็จะวางไปก่อนรอบนึงนะแล้วก็ทีนี้เนี่ยทุบออกแบบนี้ได้แล้วครับผมเรียบร้อยก็จะเป็นประตู Nether ใต้น้ำนะครับผมนี่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะและวิธีอย่างสุดท้ายครับผมอันนี้เนี่ยอ่ามันจะใช้ World Edit อ่ะคือมันทำจริงไม่ได้แต่ว่าเน้นเท่นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำให้ดูดีกว่าอย่างแรกก็วางเป็นรูปร่างก่อนแล้วกันนี่รูปร่างแบบของประตู Nether ใช่ไหมผมใช้เป็น stone แล้วกันครับผมโอเคผมวางเสร็จเนี่ยแล้วก็จะวาง dispenser ต่อมาเลยนะครับตามรูปร่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็เว้นหนาสองบล็อกนี้นะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยแบบนี้เลยสองด้านครับผมหันเข้ากันเอาละวางไปเลยแล้วก็อย่างต่อไปครับผมนี่เตรียมเป็นถังน้ำกับถังลาวาจำนวนมากนะครับทำไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วเราก็จะยัดแบบฝั่งนี้เป็นน้ำแล้วกันใส่เข้าไปให้หมดครับผมบางคนก็น่าจะเดาออกแล้วนะครับว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับผมแต่ว่ามาเรามารอดูพร้อมกันดีกว่าเรียบร้อยนะครับจากวันนี้เนี่ยใส่ครบแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนอ่ะเป็นบล็อกหินนะครับผมให้กลายเป็น redstone นั่นเองก็คือ World Edit ครับผมสับไปตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วกันปึ๊บอ่าแล้วก็เซตไปเลยฮะ replace นะครับผมจาก stone เนี่ยเป็น ที เอ็น ที เอ้ยไม่ใช่ redstone block โอเคฮะทีนี้เนี่ยก็เหลือแค่ enter แล้วนะครับผมสาม สอง หนึ่งจัดไปดีครับผมนี่ก็จะเป็นการสร้างในหนึ่งวิเลยนะครับคือแบบเป็นการใช้คำสั่งในการเปลี่ยนบล็อกตรงนี้นั่นเองเนาะ dispenser เนี่ยมันก็จะทำงานพร้อมกันเลยครับผมซึ่งนี่เสร็จแล้วนะครับสำหรับประตู Nether แต่ว่าเอ้ยมันยังไม่จุดนี่หว่าเออช่างมันเถอะเออแค่นี้แหละนะครับผมอ่ะก็ถือว่าสร้างได้เหมือนกันนะเหลือแค่แบบเอาไฟมาจุดเองนะครับก็สำหรับห้าวิธีนี้เนี่ยถ้าใครชอบนะครับผมก็ไปลองสร้างดูได้นะครับผมอ่ะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมา test กันนะครับว่าแบบการวางรางแบบหน้าปกเนี่ยกับแบบการใช้เรือกับน้ำแข็งเนี่ยอะไรมันจะเร็วกว่ากันเนี่ยครับผมมาเฮ้ยผมว่าเราไปโลกเรียบเลยดีกว่าจะได้ง่ายฮะแล้วก็สำหรับน้ำแข็งเนี่ยจะมีสามแบบใช่ไหมแล้วก็จะลอง test ให้หมดเลยฮะแต่อย่างแรกก็ไปรางก่อนแหละโอเคมาลองใหม่นะครับจากวันนี้เนี่ยวิธีการวางรางแบบนั้นก็คือแบบวางวนมาแบบนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็วางอันต่อไปเนี่ยทุบอันนี้ออกนะครับผมวางปุ๊บมันก็จะเชื่อมแบบนี้แล้วฮะซึ่งเราก็จะทำแบบนี้วน loop ไปนะครับผมก็คือเทคนิคง่ายๆเนี่ยวางเป็นวงกลมนะครับเริ่มจากบล็อกนี้ผมวางเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วางต่อไปครับทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็ทุบก่อนนะแล้วก็วางวนมาแบบนี้เออแค่นี้ก็จะได้เป็นแบบแนวนี้เนี่ยตรงๆแล้วนะครับซึ่งประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับผมแล้วเราก็จะทุบฝั่งซ้ายออกเลยครับปึ๊บอ่านี่ไงได้แล้วให้มันเหลือแค่นี้เนี่ยบล็อกเดียวนะครับซึ่งนี้เนี่ยมันจะเร็วมากๆเลยนะเอาล่ะความยาวเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อย่างต่อไป ก็น่าจะต้องมี flower rail ไว้ด้วยนะครับผมปึ๊บนี่เป็นจุดเริ่มเอ้ยอ๋อตรงนี้เปลี่ยนถูกแล้วไม่เป็นไรนี่ประมาณนี้นะครับผมจุดเริ่มของเราแล้วก็ทีนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็น blue ice แล้วกันนะวางไปเลยฮะฟืบสักสองบล็อกครับผมเออว่ะสับเอาก็ได้นี่หว่าลืมฮะเรียบร้อยครับมาถึงเวลา test ของเราแล้วปักไฟตรงนี้นะครับมารถรางครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันใช้เวลากี่วินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะนับเองนะครับแบบอาจจะผิดพลาดนะแต่ว่าไม่เป็นไรพอดีขี้เกียจทำแบบจับเวลานะครับผมมาไม่เป็นไรเนาะเริ่มกันเลยนะฮะหนึ่งนะครับสองสามสี่ห้าอ่ะประมาณห้าวิแล้วกันนะครับซึ่งค่อนข้างเร็วเลยนะอันนี้เนี่ยอย่างต่อไปเป็นเรือนะครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงวางไปเลยครับหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเดี๋ยวประมาณแบบสามสี่วิเลยอ่ะคือเร็วมากเลยนะน้ำแข็งเนี่ยเร็วจริงฮะเมื่อกี้เนี่ยเป็น blue ice ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น packed ice นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าหนึ่งสองสามสี่เอ้ยเดี๋ยวมันเหมือนแบบมันหลุดออกนอกเส้นทางง่ายอ่ะอาจจะต้องขยายนะผมว่าโอเคมา packed ice เนี่ยขอลองใหม่นะครับแต่วันนี้เนี่ยพื้นที่เยอะกว่าเพื่อนแล้วผมหนึ่งสองสามสี่โอ้โหเดี๋ยวนะประมาณสามวิสี่วินะครับซึ่งมันแบบเร็วเหมือนกันนะและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นไอซ์ปกติเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่นะฮะอันนี้จะค่อนข้างช้านะครับผมซึ่งขอลองเทียบนี้ใหม่ก่อนหนึ่งสองสามเฮ้ยผมว่าสูสีว่ะสองเนี่ยสูสีนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะช้ากว่านะครับผมก็จากที่ลองเนี่ยก็น่าจะเป็นอ่ะน้ำแข็งเนี่ยเร็วที่สุดนะครับผมว่ารถรางแบบมันสู้ไม่ได้ว่ะโอเคผมเล่นอย่างสุดท้ายเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันเลยดีกว่านะผมจัดไปก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่า Minecraft Warden แบบสมจริงนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองดูกันเลยดีกว่านะครับผมเอาล่ะ let's go ครับจากวันนี้อ่ะคุณสติ๊กกี้เดินมานะครับผมซึ่งมันเป็นกำแพงหินนะเจออะไรหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพังงี้เลยเหรอ Warden ของเรานะครับโอ้โหน่ากลัวจะจัดครับผมเอาล่ะเดินมาแล้วนะครับว่ายังไงอุ้ยเดี๋ยวตกหลุม <laughs> ตกหลุมเฉยเลยโอ้โหลงลาวาไปครับผมแต่ถ้าความเป็นจริงมันไม่น่าตายนะ Warden เนี่ยมันถึกโคตรนะครับแต่อันนี้มันแบบจมลาวาไปเลยว่ะซึ่งทั้งหินทั้งอะไรเนี่ยสมจริงไปหมดเลยนะฮะเอาล่ะผมก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ